น้องเพชรไม่ได้บอลน้องเพชรเตะบอลด้วย
มา
เอาไปแล้วนะลูกเอาไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วให้น้องเพชรนะลูก
หลังหลัง
ให้น้องเพชรแล้วลูก อะไร
เอาเอาเอา
มองอะไรลูก มองหาใคร โอ้หานาอาร์ตอ๋อนาอาร์ตกำลังมาได้ยินเสียงรถละ ฮะ ได้ยินไหม นั่น เสียงรถนาอาร์ตนั่นน่ะ
เหนื่อยแล้ว
ใช่ไหมลูก
อุ้ยจะเหยียบมันจะล้มเลยลูก
ว้าวลืมดูดาวหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสามดวงขอบคุณค่ะ
มาอะไรนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ วันนั้นดาวกับคนดูเท่ากันอ่ะสองพันกว่า <laughs> ขอบคุณนะคะ
ไหนอะคอปเตอร์นู่นไงคอปเตอร์
อ๋อนึกว่าเสียงรถนาอาร์ต
เครื่องบินคอปเตอร์
อืม <laughs> เพิ่งเห็นค่ะ
เตอร์ อ้าว
ขอบคุณค่ะ อ่าน้องเพชรเก่งน้องเพชรเก่งเรื่องกีฬาเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อ๋ออ๋ออ๋อ แต่พี่พลอยจะกลัวๆขอบคุณค่ะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ หรือว่าจะอึเนาะเนี่ยเนาะ อะไรเนาะยืนอยู่เนี่ย อือเหรอคะ น้องเพชรทำอะไรลูกน้องเพชรเป็นอะไรลูก
วิ่งจนขี้แตกเลย
เดี๋ยวถามก่อนน้องเพชรเป็นอะไรลูก ขี้อยู่เหรอ <laughs> ไอ้ท่านนิ่งๆนี่ใช่เลย โอ้แล้วนะนะ
วิ่ง วิ่งจนขี้แตกเลยแหละ
ว้าย อ้าวเอาอีกละโอ้ออกแล้วเหรอ แสดงว่าออกไปแล้วอ่ะ โอ้ มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คันหัวจังโอ้คันหัวกับหูจักพี่น้องคันหัวจัง
อืม
โอ้โห หนึ่งสอง ช้ำเอ๊เก่งจังเลยลูก โอ้ยเก่งวิ่งหนีเลยไม่ได้เตะหลายเอาเตะเตะมา จุ้ม ให้ตาด้วยให้ตาเล่ด้วยให้ตาเล่ด้วย หักใจลาผู้มาช้าย่อมหมดสิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หักใจลาแต่ยังห่วงหาอายอยู่ตลอด ขณะที่เฮาคือหอดอายคงนอนกอดกับภรรยา จิ๊บ อย่ากอดเอ้าวิ เออ เตะใส่ขาหลานได้ไงเนี่ย หักใจละแต่ยังห่วงหาอายอยู่ตลอด ขณะที่เฮาคือหอดอายคงนอนกอดกับภรรยา คิดถึงอายเลยคิดหอดอาย อย่ากอดแห้งๆ บ่อาจแสดงได้ยามพบ หน้า